พระยอดธงหลวงพ่อพระใสครับ วัดโพธิ์ชัย แห่งจังหวัดหนองคาย รุ่นบารมีพ่อครับนะเป็นพระที่พร้อมกล่องนะครับ ปี 2552 นะครับ รุ่นบารมีพ่อครับ ปี 2552 เป็นเนื้อโลหะนะครับเนี่ยหลวงพ่อพระใสเป็นพระยอดธงครับ จะตอบพระใสแล้วก็พศที่สร้างนะครับ ปี 2552 เนี่ยฮะตัวเล็กมากครับเนี่ยปี 52 นะครับพศนะครับปี 52 เป็นเนื้อโลหะนะครับน่าจะลงทองไปนะครับ เป็นหลวงพ่อพระใสแห่งวัดโพชัยครับ เป็นพระพุทธรูปศิลปะลาวล้านช้างที่สวยงามที่สุดในประเทศไทยในรูปแบบของพระหล่อโบราณ หล่อโลหะสำริดโบราณต้องยกให้หลวงพ่อพระใสนะครับ ถ้าเป็นศิลปะลาวล้านช้าง หลวงพ่อพระใสนั้นงดงามที่สุดในประเทศไทยนะครับ เนี่ย ปีนี้ 2568 นะครับ พระสร้างปี 2552 สำหรับวัดโพชัยก็เป็นวัดโบราณเก่าแก่โบราณนะครับสำหรับคนล้านช้างเรา ปีนี้เนี่ยวัดพระไสยได้นำพระไสยจำลองนะฮะออกส่งน้ำในวันสงกรานต์เนื่องจากหลวงพ่อพระไสยองค์จริงนั้นนะไม่ได้อัญเชิญมาแล้วนะครับ เพราะว่าไม่ให้โดนน้ำแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมีการผุก่อนหรือการสึกออกไปนะหลังจากการโดนน้ำนะครับทุกวันนี้ก็ได้ส่งน้ำองค์จำลองนะครับ แต่ใครที่ไปขอไหว้ขอพรก็สามารถไหว้กับองค์จริงได้ที่พระอุโบสถนะครับ วัดโพชัยนะครับ สำหรับพระรุ่นนี้เป็นรุ่นบารมีพ่อครับโอ้ชื่อสุดยอดจริงครับ รุ่นบารมีพ่อนะครับ ก็ปี 52 นะครับ ปีนี้ปี 68นะครับก็น่าจะรวมๆ10 ปีนะพระองค์นี้นะครับ พร้อมกล่องเดิมรับประกันแท้นะครับ พร้อมกล่องเดิมรับประกันแท้ ถ้าชอบทักกันเข้ามานะครับ